เราต้องเถียงกันเยอะกว่านี้นะไอตัวละครอะอะไร
นี่อะไรอ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะเนี่ยนี่อะไร อย่าไปกดปุ่มแดงล่ะ นี่ไง
เฮ้ย
เอ้ย
ฮ่าเอาละ
Oh, these red buttons look interesting.
สายฟ้าเหรอ
เอ้ย
เออ
โอ้โห เธอ
<laughs> เอาละแล้วเธอออกไม่ได้ด้วย หมุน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  เอาตัวรอดนะเธอเธออยู่ให้รอดนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยอย่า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 
นี่แหละ บทลงโอ้ นี่แหละบทลงโทษ
โอ้ยเธอเรากลายเป็นลูกวอนัทเลยมันจะหมดแล้วเหรอ
บท
ไม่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 นี่นี่นี่อ่ะ
ขอโทษเราก่อนแล้วบอกว่าจะตั้งใจเล่นมากกว่านี้เร็วแล้วจะปล่อย
เราก็ตั้งใจเล่นของเราอยู่แล้วอ่ะ ไม่โอ๊ยขอโทษปล่อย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 ตั้งใจเล่นแล้ว
มา ไป ทำตามคำพูดด้วย ตามมา